กระป๋องเดียวกินได้แค่คนเดียวก็หมดแล้ว
เริ่มไออีกแล้ว
ตายแล้วไอ้ก็แค่ก็แค่ไม่ดีแน่ต้องกลับบ้านก่อน
พอจะไปพิจิตรทีมันไอที จะเดินทางไกลแล้วมันไอเดี๋ยวมันเป็นนู่นเป็นนี่มันอ้วกตะพึด
ข้างในข้างในไงอากาศเปลี่ยน
ข้างในมันไปแล้ว
เฮ้ยเอางี้ตัดใจเลยต้องช่วยเจ้าไปก่อน
เออ
เพื่อเห็นคนในความชอบเราใช่ไหมอนาคตเข้าเมืองได้เราอาจจะได้เป็นทหารรับใช้ชาติแล้วเมียกับลูกจะไปไหนเสียก็ต้องไปอยู่ในเมืองหลวงด้วยกัน
มึงเอางั้นไง
เอางี้ข้าวเป็นกระป๋องเดียว ให้เจ้ากินก่อน
อ่ะแล้วเราสองคนนะ
อ่ะ มึงกับกูนึกขบกระป๋องเล่นกันไปก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ้าสองคนปรึกษาอะไรกันเนี่ย
ก็บอกที่จะพาพระองค์ท่านไปอยู่ที่บ้านพระเจ้าค่ะ
ใช่
ไปอยู่ที่บ้าน
ไปพักที่บ้านหลบซ่อนตัวที่บ้านก่อนแล้วไปกินข้าวที่บ้านด้วย
ขอบใจมากสุริยา
บ้านอยู่หลังเขาเนี่ย
บ้านอยู่ตรงโน้นใช่ไหม
ตรงนี้เลยเดินตรงไปอย่างเดียวเลย
ดีเลยถ้าอย่างนั้นเจ้านำเราไป
เดี๋ยวก็บอกนำทางไปรับรองว่าไม่
อ้าวเฮ้ย
ไปคนเดียวอีกแล้วไปคนเดียวตลอด
รู้ทางรู้ทางไปบ้านกูไหมเนี่ย
เขารู้ไง
เดี๋ยวเปิดจีไป
ต่อย
และ
ต่อยโอ้นี่เตรียมไว้สามคนนะ
สามคน
โอ้โห
เตรียมไว้สามคนดูข้าวมีถ้วยเดี๋ยวน้องนั้นกับข้าวนะ
น่ะ
แบ่งกินกันสามคนนะคิดดูแล้วเจ้ามาอยู่บ้านนะไม่ต้องห่วงจะไม่ต้องห่วงเจ้ากินไปเลย
โอ้โห
นะเจ้ากินให้หมดไปเลยนะสามเดี๋ยวฉันสามคนจะได้ไม่ต้องแดกอะไร
เอ้ย มึงไปพูดอย่างนั้นเขาจะกล้าไหม
เจ้า เจ้าเมตตา อาหารชาวป่านี่หน้าตามันน่ากิน
มันจะเป็นของไม่ค่อย
ได้
เนี่ย
ดีเหมือนในเมืองนะพุทธเจ้าค่ะ
เราไม่เห็นมีเนื้อเลยเรา
บ้านบ้าน เอาต้มยำน้ำ
<laughs> เหรอ
เนื้อนี่เดี๋ยวเมื่อฉันไปไปยำให้เดี๋ยวแป๊บ
แหม
โอ้
นึง
คนละเนื้อกัน
เอาละเอาละเดี๋ยวขอบคุณมาก
จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อเนื้อหมูแล้วพุทธเจ้าค่ะก็เป็นแต่ผักนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีใจแล้วเดี๋ยวเราลงเลยแล้วกัน
ลองกินก่อนลองกินก่อน
เมตตาเราจะกินแล้วนะ
เอากินเลยกินให้หมดเลยฉันสามคนจะได้ไม่ต้องแดกอะไร
เฮ้ย แล้วเขาจะกล้ากินของมึงไหมล่ะ
เขากล้ากินอยู่แล้วล่ะเราถ้าเขาถือจานขนาดเนี้ย
เรากินได้แน่นะ
เดี๋ยวเขาก็
เออนะไม่ต้องห่วงข้าวบ้านฉันเนี่ยอร่อย
มา กินแล้วนะ
รับรองว่าติดอกติดใจ
อุ้ย
เข้าเมืองแล้วต้องเดิน
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้ำส้มนะคะ
ทางมากินที่นี่อีกเชื่อเหอะ
พี่กระป๋อง
เป็นไงคุณเจ้าค่ะ
สุริยา นี่กับข้าวชาวป่าอร่อยแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โหนี่พอจะเป็นแม่ครัวในเมืองหลวงได้ไหมเนี่ย
รสชาติจัดดีแม่ครัวในเมืองหลวงเราไม่เคยมีใครทำอร่อยแบบนี้เลย
โอ้ยฝากด้วยฝากด้วย
เอ้าจะให้แม่ครัวไป ไปเป็นแม่ครัวในเมืองหลวงจะยกให้เราอย่างนั้นเหรอ
แม่ครัว ก็แม่แม่ครัวที่นี่พวกพวกบ้านคุณเจ้าค่ะเฮ้ยมาไป
ไอ้ยัน
ไปให้หมดเลยไปทุกคน
เออเออ
พวกบ้านไหน
รวมๆกันไป
อ๋อ
เอาอย่างนี้นะสุริยาเราไม่เคยกินอาหารแบบนี้มาก่อน
เออ
โอ้ยหิวข้าวจังเลยตาลายจะเป็นลม
ถ้าอย่างนั้น
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะขอแม่ครัวเข้าไปในเมืองหลวงนะ
โอ้พูดขนาดนี้แล้วยังพูด
เออแต่ว่า เราอยากเห็นหน้าแม่ครัวเนี่ยทำอร่อยขนาดนี้เนี่ยเอออยากรู้จัก
อยู่นี่พระเจ้าค่ะดารณี
คนไหนล่ะ
จ้า
ไหว้ไหว้พระองค์ท่านก็เห็นแม่ครัว
ข้าวเหลือกระป๋องเดียวนะเชื่อว่า
ทางด้านนี้พระเจ้าค่ะ
ให้เจ้ากิน
ฉันฉันเป็นแม่ครัวเองจ้า
คนไหน
ไหว้ด้วยจ้า
อยากจากแม่ครัว
จะได้เป็นจะได้สบาย
เราจะเรา
อันนี้เป็นแม่ครัวจ้ะ
ไหว้ด้วยจ้า
เป็นฝากแม่ครัวด้วยนะ
เป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้พบกับดารณี
ปิดทำไมอ่ะ
เจ้าคิดอะไรกับกูเปล่า ก้มหน้าไปสิ มันเดี๋ยวปัดฟาด
เฮ้ยเมียกู
เข้ามองเนี่ย
ตะลึงจ้องตาแล จับจ้อง มองแต่ ใบหน้า
ชักแปลกๆซะแล้วพระองค์เออ
ก้มหน้าไป
ก้มทำไมล่ะ
ฉันสวยจริง
เฮ้ย
เธอจ้า เล่นเอาหัว หวั่นไหว
อย่าไปมองตาเข้า
อย่ามองว่าลัน
เสร็จเลย
หรือหาว่าฉันเล่าลือ แม่ครัวนั่นไม่ชื่อ อะไร
จ้าเขาถามชื่อ
บอกบอกไปแล้วก็เข้า
บอกแล้วก็ก้มหน้าก้มหน้าบอกด้วยนะก้มหน้าร้องด้วย
เข้าครัวไปเลย ฉันชื่อยะ
แม่ครัวเหรอ
ชื่อดารณีจ้า
สวย
แต่ ไม่มองซะแล้วเออ
หม่อมฉันเรือ ชื่อ ดารณี
มันยิ้มอย่างนี้อีกแล้ว
หมดทางนี้
เอาแล้ว
แล้ว นาง
อ๋อดารณี น่าฟัง
อะไรดี
เล่นเอาใจฟัง
เออ
ฟักไฟ
กินข้าวเชิญแดกข้าวก่อนจ้า
กระหม่อม เออกิน กิน
เออทานข้าวก่อน
เดี๋ยวสุริยา
เจ้าค่ะ
เราขอคุยกับแม่ครัวหน่อยได้ไหม
เออเออ
อยากอยากถามเรื่องกับข้าว
ได้เจ้าชายฉันก็บอกได้นะ
เออ
เออขอท่า
ชื่อชื่ออะไรนะจ๊ะ
ดารานี
ดารณีจ้า
ไม่คุยด้วย
ทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอถามเรื่องกับข้าวหน่อยได้ไหม
ค่ะ
จ้า
ได้ค่ะ
นี่แกงอะไร หอมหอม
ลิ้น ลิ้นไม่ต้องมีหอมไม่มีรอเรือ
เอาแล้วมันต้องร้องยังไงล่ะ
นี่แกงอะไรหอมหอม
โอ้โหพระเอกเก่าปะเนี่ย
ร้องเพราะจังเลยเอาไม่ต้องมีลิ้นใช่ไหม
เออ ไม่ต้องใช้ลิ้น
เดี๋ยวถามใหม่นะ
ลิ้นเก็บไว้ทำ
จ้า
นี่แกงอะไร
อย่างอื่น
มึงจะพูดอะไรมึงเนี่ย เดี๋ยวขอคุยก่อน
เก็บไว้กินข้าว
ตลกเนี่ยก็ไม่ตลก
นี่แกงอะไร หอมหอม
ชามนี้แกงอ่อม มะระ
แล้วนี่เราจ้า
ไม่คุยกับฉันเลย
เธอจ้า
ชามนี้แกงขาหมาใส่หน่อไม้
เฮ้ย ขาหมาไหนลูก แกขา
จะ
แกงขาสไป
อ๋อ
สไปซ์ด้วย
ใส่น้ำสไปซ์
ใส่น้ำสไปจะได้หวานหวาน
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยสไปซ์
สุริยารู้เรื่องกับข้าวใช่ไหม
รู้จ้ะ
เอาไหนบอกหน่อยสิ
นี่คืออาหาร ปรุงเสร็จ ที่ปรุงสำเร็จ ให้เจ้า
อร่อยไหมจ๊ะ
มัน มันกัดฟันแล้ว
มีทั้งหวาน ทั้งข้าว สำหรับเจ้า ทานได้
เพราะอยากจะชิม กันเสีย นานๆ
อย่าไป
ถูกใจไหมพระเจ้าค่ะ
อย่าไปมองตามัน
แม่ครัวนี่ยกให้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
อุ้ยกระหม่อมฉันยกให้ไปอยู่ในเมืองเลย
นอนคว่ำ
ไปให้หมดเลย
เลยยกไปทานข้างใน
เจ้าจะเมียเป็นแม่ครัวเนี่ย
อร่อย
แล้ว
ดารณี
ไหมจ๊ะเจ้า
ไอ้คนที่อยู่ใน
แม่ครัวเจ้ามากับข้า
พี่
หมู่บ้านเราก็ได้เป็นแม่ครัวด้วยเราเป็นทหารลูก
และแล้วพระองค์
นั่นนี่
กรณี
วัชรวีโก้
นั่นนี่ แล้ววันนี้ชาติชั่ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะทำ มึงจะทำอะไร
ตบหน้ากูทำไมเมตตา
แล้วมึงคว้ามีดคว้าไม้จะไปไหนล่ะเพื่อน
ไม่เห็นเหรอ พระองค์อุ้มเมียกูหายไปแล้วเขาแย่งเมียกูจะไปไปช่วยเมียกู
แล้วก็รู้หรือเปล่าว่าดารณีเนี่ยเป็นเมียมึง พระองค์ท่านไม่รู้ พ่อมึงไม่บอกเขา ว่าดารณีเนี่ยเป็นเมียมึงบอกว่าเป็นพวกบ้านใครก็จะไปรู้
กูไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะกูก็แค่อยากได้ทุกคนไปอยู่ในเมืองอะ กูจะไปบอกเขาดิกูจะไป
ไม่ได้ มึงฟังกูให้ดีนะ
นั่นนี่
เรื่องเนี้ยมึงเป็นคนผูกมึงต้องเป็นคนแก้เอง
เมตตา
แม่งเอ้ย กูจะไปทำทำอย่างนี้วะ
น้ำตาไหล ยืนใจสลด สุริยะต้องหมด กำลัง ความรักที่วาดคาดหวัง กลับต้องมาพัง ปนปี น้ำตาน้องอาบหน้า มาเสีย น้องดารณี เก็บด้วย
แม่งกินทิ้งกินคว้าง
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
ไอ้คนเลว ไอ้คนชั่ว
หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วชีวิต
เมียมึงมีคนเดียว มึงก็ไอ้เจ้าเขาไปแล้ว ใช่สิมึงจะได้ไปไหนตอนไหนได้มึงไม่ต้องมาจับกูกูรู้มึงทำอะไร
เพื่อน มึงต้องฟังกู ชีวิตกูเหลือมึงคนเดียว
มึงไปกูไม่ฟังกูไม่ฟังคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้น
กูเสียสละเพื่อลูกเพื่อเมีย
มึงต้องไป มึงมันเลวมันชั่ว
กูเลวกูยอมรับแต่กูทำเพื่อลูกเพื่อเมีย
กูไม่ยอมกูไม่ต้องเป็นไม่เป็นข้ออ้าง
มึงฟังกูก่อนกูอธิบาย
เป็นข้ออ้างครับ
กูยอมเสียสละ
ข้ออ้างข้ออ้าง
ฟังกู
กูไม่ฟัง
ฟังกูโอ้ยไอชิบหาย
ไม่ฟัง
เก็บดาบด้วยไม่ไม่ฟังเลย
มาเล่นด้วยแล้วลิเกหยาบ ชอบ